อพี่น้องขอบคุณสองล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เป็นกำลังแรงใจให้ค่ะขอบคุณเด้อ อันนี้ยังบ่ทันไปเติมเน็ตอยู่พี่น้อง นี่บ่ทันไปเติมเน็ตอยู่ เบิ่งในหัวแต่เติมไปว่างหันแหมเล่นเน็ตอยู่สองมื้อเบิดแหมตาเงิดแฮงบ่ นี่แหมเล่นเน็ตอยู่สองมื้อเบิดแหม สิไปเติมใหม่อยู่ล่ะพี่น้องไปเติมเน็ตใหม่อยู่ล่ะ เพราะซั้นสิบ่ได้ขึ้นไลฟ์งูสิกินหางคักกว่าเก่า กินหางกินกลางตลอดตัวอีกล่ะงูก็ได้ ครบปีแล้ว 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 ขอบคุณเด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายๆดีใจเด้อพี่น้องผู้ใดสิได้เงินรัฐบาลมาใช้ สิได้อั่น แบ่งเบาภาระ ได้มีเงินใช้เงินกินเงินจ่าย บ่ได้อัตคัดขาดแคลนปานใดเนาะพี่น้องเนาะมีเงินกินเงินใช้ รัฐบาลแจกเงินหมื่น ผู้ข้าล่ะบ่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีตั้งแต่อั่นไปแต่ว่าไปสมัครเป็นอันนั้นนำเขาอยู่ดอกสมัครอั่น อันทางรัฐนำเขาอยู่ดอกกำลังอยู่รอระหว่างตรวจสอบยังบ่ทันได้ผ่านอยู่ คันเขาแจกเงินสูงอายุอั่น ก็สิได้นำเขาอยู่ดอกเพราะว่าสูงอายุแล้ว ได้กินเงินคนเฒ่าแล้วพี่น้อง คันเขาแจกก็ไคแหน่ก็สิได้มีเงิน สิบ่ได้ เบิกเขาคุเดือนคุเดือน เบิกเจ้านายคุเดือนคุเดือนพี่น้องเอ้ย บ่แม่นดอกค่าใช้จ่ายค่ารับผิดชอบเราหลาย ลูกหลานก็ กินนำแต่ผู้เดียว ลูกเต้าหลานเหลนก็ได้โอ้นาย บ่มีผู้ห่างผู้มีหลายมีแต่ปากกัดตีนถีบเบิดหากินลำบากกากกำพี่น้องเอ้ยว่าเจ้าของลำบากลูกเต้าลำบากคักลำบากไปคักกว่าแม่อีกขอบคุณเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องอืออิหยังกัดเนาะนี่เนาะอืมส่งข้อความบ่ไปบัดนี้อ้าวก็เป็นแนวนี้เนาะส่งข้อความก็บ่ไปอ้าวข้อความคาจังลองส่งก็บ่ไปขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องโอ้ยข้อความบ่ไปพี่น้องเอ้ยมันคาอิหยังคือบ่ไปเนาะสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยจักคาอิหยังส่งข้อความบ่ไปให้ส่งข้อความส่งข้อความขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อพี่น้อง